สวัสดีครับ กระผมเด็กชายณัฐวุฒิตั้งตัว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/1
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวารินชนาเคฮารูน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/1
พวกเราในนามตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านปงสนุก ขอเชิญทุกท่าน ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี ส่งท้ายปีเก่า 2563 ต้อนรับปีใหม่ 2564
เพื่อหารายได้สมทบทุน ปรับปรุงสนามกีฬาโรงเรียนบ้านปงสนุก ให้เป็นสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานและปลอดภัย
เพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับออกกำลังกาย จัดกิจกรรมต่างๆ ของนักเรียนและชุมชน
โดยมีกำหนดทอดผ้าป่าสามัคคี ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ณ โรงเรียนบ้านปงสนุก ในวันพุธที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2563
ซึ่งใช้งบประมาณในการปรับปรุงทั้งสิ้น 2 ล้านบาท และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางจำนวนเงิน1,500,000 บาท
ทางโรงเรียนบ้านปงสนุกจึงขอเชิญ คณะครู
บุคลากรทางการศึกษา
ข้าราชการบำนาญ
ศิษย์เก่า
นักเรียน
ผู้ปกครอง
และผู้มีจิตกุศลทุกท่าน ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่
โดยสามารถร่วมสมทบทุนโครงการดังกล่าว ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 503-081-2830 ค่ะ หรือสแกน QR Code ค่ะ หรือสามารถติดต่อสอบถามได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 081-112-2393 ค่ะ
พวกเราจะร่วมกันพัฒนาโรงเรียนบ้านปงสนุก และคุณภาพของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอบุญกุศลที่ท่านได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ ส่งผลให้ท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป